สวัสดีค่ะจ๊ะนะคะเนื่องความที่เราเนี่ยเป็นศรริลปินเนาะเราก็ต้องเจอคนเยอะค่ะแต่การเจอคนเยอะไม่ใช่ปัญหาของจ๊ะนะคะเพราะว่าปัญหาของจ๊ะมันคือจะเป็นคนที่กินตัวแรงมากไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยคุณพูดเพื่อจะขายของหรือเปล่าไม่ค่ะคุณค่ะการที่เราขึ้นไปร้องเพลงอะ่ะมันต้องเจอไฟแล้วเราเต้นตลอดเวลาเหงื่อเราก็ไหลจะ้ะ ไอสิ่งที่เราทาไปเพื่อระง,งับกลิ่นระง,งับฉันไม่ไหวแล้วคือร้องเพลงชั่วโมงครึ่งอะคุณลงมาปุ๊บคือจ้าเป็นคนที่เราเป็นคนที่ไม่มั่นใจอยู่แล้วเพราะเรารู้ข้อบกพร่อง,องของเราและคนก็คือมาล้อมจ้าเพื่อจะรอถ่ายรูปเราต้องบอกแฟนคลับว่าพี่คะคือเดี๋ยวหนูขอขึ้นรถเพื่อไปเช็ดลักแล้ก่อนเพราะว่ากลิ่นตัวหนูเม็น มันเห็นผลจริงๆเพราะว่าจะใช้เนี่ยใน1วัน24ชั่วโมงคุณค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวลักแล้ดดำข้อศอกดำเข่าดำต้นดำขาหนีบดำดำตรงไหนคุณต้องใช้ชีนีคุณค่ะการที่จะรับพีเซนเตอร์ชีนีเพราะว่าจะอเป็นคนมีปัญหาด้านนี้จริงๆและตัวนี้จะลองใช้แล้วจะรู้สึกว่า มันแฮปปี้มากๆสําหรับจ๊าแล้วก็ไม่ใช่แค่ระง,งับกลิ่นนะเขาช่วยเรื่องแบบความขาวแล้วใครที่ชอบถอนจ๊าก็เป็นคนโลคจิตไม่ชอบไปเลเซอร์ที่คลินิกจ้าชอบถอนตอนนี้ก็เกิดหนังไก่ค่ะคุณตัวนี้ช่วยได้ค่ะเราทาเรื่อยๆหนังไก่เราจะลดลงคือมันดีอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคตัวนี้เรารับแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่หลอกลวงผู้บริโภคใช้คํานี้เลย ตอนนี้ที่ตัวแทนจําหน่ายค่ะแล้วตอนนี้โปรโมชั่นมากๆปกติ890บาทตอนนี้เหลือแค่390บาทเขาเปิดรับตัวแทนจําหน่ายด้วยนะคะใครที่สนใจหรือว่าอยากมีรายได้เสริมอยากมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพคุณขาคลิกได้ตรงนี้เลยค่ะบัญชีอาจจะเป็นอาชีพหลักของเรารายได้หลักของเราเลยก็ว่าได้นะคะคุณใตยวงแทลจะมั่นใจ คุณก็มั่นใจได้เพราะชินีค่ะ